หน้าเวทีมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
รุ่นไหนคะ
ก็รุ่นนี้แหละ
ขอเสียงสาวบริสุทธิ์หน่อย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจ เมื่อคืนฝันดีนะตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
อยู่ไหน
พาไปเที่ยวดูหนังสารคามพาไปนั่ง แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดนอกลำดวนส่งให้เด็กสี เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบตกเสียบหลดตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เสียดายดิ
ยังคุยไม่กี่คำเลย ตีห้าไม่ถึงกอดดวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าดี เพียงมาอ่อนอ่อนซอ คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ปั๊มปองถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บ เขาจับเขาที่ ตกใจตื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงกอดจวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดีอ้าวผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่า เพียงมาอ่อนอ่อนซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ปังปังถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้าทันที
ดีแล้ว
ความคิดพอหยุดลงปั๊บ เขาจับเขาที่ ตกใจตื่นมาสิ
หมู่เจ้ามาคนละบ้านบ่นี่ คุมวัดกับคุณโรงเรียนนี่นี่
ศาลากลางบ้านก็มีได้มือนี่ โอ้
โอ้
อสมมีอยู่บ่คะมือนี่อสมก็ร้องเต็มอันนี่ ป้าด
เป็นแต่ที่มสมนั่นแหล้ว
สงสัยจะเป็นแม่อสมเสียงดังกว่าเพื่อนนะคะเมื่อกี้
มีชมรมรักสุขภาพบ่ครับมีบ่
โอ้ย มีสุยางเนาะ
ไอ้เพิ่นมาเต้นอาราบิกติ
นี่เด้เห็นอีแม่เราเต้นอยู่
เนี่ยนี่เห็นบ่
เมื่อกี้ฟังไม่ค่อยชัดเลยอยากจะฟังเสียงจากทุกท่านนะคะ ลองพร้อมกันนะคะคุณแม่เดี๋ยวจะพาไปรายการไมค์ทองคำ
อ่า
หรือไปหมอลำไอดอลก็ได้เด้นี่
เออ
เขากำลัง เดี๋ยวเขาสิเปิดอีกซีซั่นหนึ่งอยู่เข้าเป็นกรรมการพอดี
ครับ
เลือกเขาอย่างเดียว ตกใจตื่นมาสินี่
อุ้ยมันคือปูเป็นแต่เสียดายแท้
แม่ แม่ ทางนี้เสียดายจังแม่ทางนี้แม่อยู่
แสดงว่าเข้าเจ้ายิ้มขาหมูเต็มที่แล้วดินี่เนาะ
โอ้ จ้า โอ้ยห่อมาฝากแม่เด้อ
เหลียบ่นอนเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้หอมเมียบ้านเนี่ยเด้อ
บ่เป็นหยังข่อยร้องเองก็ได้ขันจังสีบ่เป็นตะพร้อมง่ายให้ ตกใจตื่นมาสินี่ แม่ เสียดายจัง กำลังมัน ส่งต่อไปที่พี่บอยนะคะ